รู้ไหมครับว่าแอปหรือเกมที่เราเคยอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลภายในโทรศัพท์ของเรา แล้วเวลาเราลบแอปหรือเกมเหล่านั้น แล้วคำอนุญาตเหล่านั้นก็ยังคงอยู่ นั่นก็หมายความว่า บุคคลที่ 3 ที่เราเคยอนุญาต เขาก็สามารถเข้าถึงข้อมูลภายในโทรศัพท์ของเราได้อยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการยกเลิกการเข้าถึงข้อมูลแอปหรือเกมที่เราได้ลบออกไปแล้วนั้น ว่าทำกันยังไงไปกันเลยครับ ครับก็มาทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าในโทรศัพท์ของเราก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้เราเลื่อนลงไปจนเจอคำว่า Google ครับก็ให้เรากดเข้าไปเลยครับ ก็จะเจอคำว่าจัดการบัญชี Google จากนั้นให้เรากดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดแล้วให้เลื่อนเป็นหัวข้อด้านบนจนเจอคำว่าความปลอดภัย ให้เรากดเข้าไปเลยครับ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนจนเจอคำว่าการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์และบริการของบุคคลที่ 3 ครับ ในของผมก็จะมี 12 รายการ ให้เรากดดูการเชื่อมต่อทั้งหมดครับ ครับก็ให้เราเลื่อนหาแอปที่เราลบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวของผมก็จะเลือกเป็นแอปคล้ายๆรูปดาวเสาร์สีชมพูนะครับ เป็นเกมที่ผมได้ลบออกไปแล้ว แต่ว่าคำอนุญาตก็ยังอยู่ครับผม เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอคำอนุญาตครับ หรือว่าดูรายละเอียดอะไรแบบนี้ ให้เราไปที่ลบการเชื่อมต่อทั้งหมดที่มีอยู่เลยครับ จากนั้นเขาก็จะถามว่าลบการเชื่อมต่อที่มีอยู่กับเกมหรือแอปที่เราเลือกมา เราก็กดยืนยันเข้าไปเลยครับ ครับ เพียงเท่านี้คำอนุญาตบุคคลที่ 3 จากแอปหรือเกมที่เราได้ลบออกไปแล้ว ก็ได้ถูกยกเลิกเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนจบวิดีโอนี้ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็กดบันทึกไว้และอย่าลืมกดใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับท่านไหนที่เผลอไปลบคำอนุญาตการเข้าถึงข้อมูลจากแอปที่อยู่ในเครื่องที่เรายังไม่ได้ลบออก ก็ให้เข้าไปที่แอปนั้น แล้วแอปจะถามว่าอนุญาตไหมก็ให้เรากดอนุญาต แอปก็จะใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะมาแนะนำวิธีอะไรอีกครับ สวัสดีครับ